ลองเดินเข้าไปดูข้างในก่อนแล้วกัน
ได้เลยตามสบายครับตามสบายครับ
นี่
ไหน
อันนี้จะเป็นแบบว่า
สลาม
ตารางใช่ลูก
สลามครับผม
เอาไงคุณตีนงบคุณพอไหม
อุ้ยแต่ผมอันนี้ดังใน TikTok นะ เป็นที่บีบสิว
อุ๊ย
แต่ผมไม่มีเงินอ่ะ โอ้โห
เหลือคุณ50นะคุณเหลือ50
ผู้ชาย
ฮะ อุ้ย
ตั้งไว้หน้าร้านเลย
ทำไมร้าน
เออข้างในร้านนั่นแหละ
อืม
นี่ คุณดู
เขาเป็นฮิปโป
ฮิปโป
เพื่อนหมูเด้งหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว หมูเด้งก็เป็นฮิปโปไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ น่าจะเพื่อนหมูเด้ง
เพื่อนกันหรือเปล่า
อุ้ย นี่ โอ้โห แบบว่าแนวพวกทุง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 นะซาฮูล่า
เขามารวมกัน
ใช่
แล้วคุณเจอกันแต่สีฟ้าของคุณ50 บาท
ผมขอดูก่อนได้ไหม โอ้เหลือแค่50 บาท งบจำกัดด้วย